ฮาเลลูยา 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 ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นศิลาที่มั่นคงของเรา ขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์ทรงเป็นร่มเงา ให้เราได้พึ่งพิง พึ่งพา และอาศัยอยู่ใต้ร่มเงาของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรง ตอบคำอธิษฐานของเรา ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงคอยช่วยเหลือเรา ความช่วยเหลือของพระเจ้านั้น ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับเรา ก่อนที่เราเองจะรู้ด้วยซ้ำว่า เราต้องการความช่วยเหลือ ในสิ่งนั้น ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงสัตย์จริง เราเชื่อในถ้อยคำของพระองค์ และเรารู้ว่าพระองค์ทรงสัตย์ซื่อ ทรงรักษาคำสัญญา และทุกคำสัญญาของพระองค์จะสำเร็จและเป็นจริง เราขอรับสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยความเชื่อ เราเชื่อว่าพระสัญญาของพระเจ้าจะเป็นจริงในชีวิตของเรา เราเชื่อว่าเราจะหายโรค เราเชื่อว่า ความยากจน จะออกไปจากชีวิตของพวกเรา เราเชื่อว่าชีวิตที่เดินไปกับพระเจ้านั้น พระเจ้าจะทรงปกป้อง เราเชื่อว่าชีวิตที่ให้พระวิญญาณทรงนำจะเกิดผลดี เราเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงอวยพรแก่ลูกหลานของเรา และเราเชื่อว่าพระพรของพระเจ้าจะไปถึงพันชั่วอายุคนในชีวิตของเรา และเราเชื่อว่าร่มเงาของพระองค์นั้นปกคลุมไปถึงทุกคน เราจึงขอเข้ามาอยู่ในร่มเงาของพระเจ้า มันใหญ่เพียงพอ มันกว้างพอ เราขออยู่ในพระนิเวศของพระเจ้า เราขออยู่ใกล้กับการทรงสถิตเราขอเอาชีวิตของเราเข้ามาอยู่ในพันธสัญญากับพระองค์พี่น้องเช้าวันนี้ให้เราทำพันธสัญญากับพระเจ้าด้วยกัน ให้เราเอาชีวิตของเราเข้ามาอยู่ในพันธสัญญาข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์ขอเอาชีวิตเข้ามา ขออยู่ในพันธสัญญาของพระองค์ ขอร่วมในพันธสัญญาของพระองค์ ขอพันผูกในพันธสัญญาของพระองค์ ขอรับพันธสัญญาของพระองค์ด้วยความเชื่อ สิ่งดีทุกอย่างที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ จะสำเร็จในชีวิตของข้าพระองค์และพี่น้องที่ได้กระทำพันธสัญญาต่อพระเจ้า เขาเป็นประชากรของพระเจ้านายของเขาไม่ใช่โลกนี้และนายของเขาก็ไม่ใช่ชีวิตของเขาเอง แต่พระเจ้าพระเยซูคริสต์ ทรงเป็นองค์จอมเจ้านาย ทรงเป็นผู้ ที่จะควบคุม และบังคับบัญชาพระพรของพระองค์ ลงมา สำหรับผู้ที่ ทำพันธสัญญาต่อพระเจ้า ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์ขอทำพันธสัญญา พันธสัญญา นิรันดร์ พันธสัญญาที่ทรงสัญญาว่า เราทั้งหลายจะได้รับความรอด เราจะมีบ้าน มีคฤหาสน์ อยู่ในสวรรค์ พันธสัญญาที่พระองค์ทรงสัญญาว่าลูกหลานของเราจะได้รับพระพร พระพรของอับราฮัม พันธสัญญา ที่พระองค์ทรงสัญญาว่าพระองค์จะอวยพรแก่ประชากรของพระองค์ พระองค์จะรื้อฟื้น และพระองค์จะให้ชีวิตของเขา อุดมสมบูรณ์ พันธสัญญาที่พระองค์ทรงสัญญาว่า ด้วยความเชื่อของเรา เราได้รับการรักษา พันธสัญญา ผ่านทางไม้กางเขน ที่พระเยซูทรงรับ ความเจ็บป่วย เวรกรรม และข้าพระองค์ขอ เข้าส่วนในพันธสัญญา ว่าข้าพระองค์จะได้รับสิ่งเหล่านี้ ข้าพระองค์ได้รับการรักษา ข้าพระองค์ได้รับการอภัยจากความบาปที่ข้าพระองค์กระทำวันนี้ข้าพระองค์กลับใจใหม่แล้ว ข้าพระองค์เป็นคนบาป แต่ข้าพระองค์ขอเข้ามาพึ่งพาพระคุณของพระเจ้า ข้าพระองค์ขอกลับใจใหม่ ขอรับพระคุณ ขอรับการชำระ จากองค์พระเยซูขอรับการอภัยบาปจากพระเยซู พระองค์เป็นผู้เดียว ที่ได้ชดใช้สิ่งเหล่านั้น ให้กับเราแล้ว เราจะเป็นหนี้พระคุณของพระเจ้า พระองค์ผู้เดียวที่สามารถอภัยบาปให้แก่เราได้ ไม่มีคนอื่นไม่มีใครอื่นที่สามารถอภัยบาปให้แก่เราได้ ผู้เดียวที่อภัยบาปให้แก่เราได้ก็คือผู้ที่จ่าย นั่นคือองค์พระเยซูคริสต์ ขอพระเยซูทรงอภัยบาปให้แก่เรา ขอพระบิดาอภัยบาปให้แก่เรา ขอทรงชำระเราให้พ้นจากการอสัตย์อธรรมทั้งสิ้น และข้าพระองค์ขอรับพันธสัญญา ที่พระองค์ประทานองค์พระผู้ช่วยคือองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นผู้ที่จะคอยช่วยเราทรงเป็นพระเจ้า ทรงเป็นพระเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในเวลานี้พระองค์อยู่กับผู้เชื่อ และข้าพระองค์ขอรับด้วยความเชื่อว่าข้าพระองค์จะได้รับความช่วยเหลือจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอพระองค์ชำระข้าพระองค์ด้วยไฟของพระองค์ ขอพระองค์ทรงชำระเผาแกลบออกไปจาก ชีวิตของข้าพระองค์ ขอพระองค์ประทานกำลัง เพื่อข้าพระองค์จะกระทำทุกอย่างที่เป็นน้ำพระทัยของพระบิดา ให้สำเร็จ ขอพระองค์ประทานการทรงนำ และขอพระองค์ประทานสติปัญญา เพื่อข้าพระองค์จะมีปัญญา ของพระเจ้าไม่ใช่ปัญญาอย่างโลกนี้ ที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม ที่เต็มไปด้วย สิ่งที่เจือปน ที่เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งที่เต็มไปด้วยความบาป แต่ข้าพระองค์ขอรับ สติปัญญาจากพระเจ้าผ่านทางพระวิญญาณ เพื่อข้าพระองค์จะมีปัญญา เพื่อข้าจะเป็นคนที่ข้าพระองค์จะเป็นคนที่ ไม่เย่อหยิ่ง แต่มีสติปัญญา ไม่ถูกหลอก เพราะโดยสติปัญญาของพระเจ้านั้น พระองค์จะประทาน และการสำแดง พระองค์จะประทานความรู้และการสำแดง พระองค์จะประทานความช่วยเหลือ และโดยพระสัญญา โดยความช่วยเหลือที่มาจากพระวิญญาณข้าพระองค์ขอรับชีวิต ขอรับชีวิต ในนามพระเยซู ขอพระองค์ประทานชีวิต ไหลซ่าน ไปถึงทุกคนที่กำลังอธิษฐานอยู่ในเวลานี้ ขอพระองค์ประทานชีวิตให้แก่เขา ชีวิตของพระเจ้า ชีวิตของพระเจ้า สวรรค์ อยู่ในชีวิตของเขา ในนามพระเยซู โรคภัยไข้เจ็บ จงหลุดออกไป ในนามพระเยซู คำสาปแช่งจงหลุดออกไป ในนามพระเยซูความยากจนจงหลุดออกไป ในนามพระเยซู ความขัดเคืองใจความขัดแย้ง ความเศร้าใจจงหลุดออกไป ในนามพระเยซู ความชื่นชมยินดี จงเข้ามา ในนามพระเยซู พระพร มาถึงชีวิตของพวกเรา โดยนามพระเยซู ความรอดมาถึงชีวิตของพวกเรา ในนามพระเยซู ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ เราได้รับผ่านทางพระเยซูคริสต์ และพระวิญญาณเป็นผู้ที่ประทานสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้แก่เรา พระองค์เป็นผู้ที่ดลบันดาลให้สิ่งต่างๆนั้นเกิดขึ้นในชีวิตของเรา พระองค์นำเราพาเราไป ในสถานการณ์ที่ดี ในสถานที่ที่ดีเจอคนที่ดี และพระองค์สนับสนุนเราในการปฏิบัติรับใช้ ข้าแต่พระบิดาข้าพระองค์ขออธิษฐานเผื่อบรรดาผู้รับใช้ของพระเจ้า ผู้ที่ถวายชีวิตของเขาในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ตามการทรงเรียก ขอพระองค์ทรงเมตตาด้วยเถิดให้เขาจำเริญขึ้นในการรับใช้ ให้เขาเกิดผลมากในการรับใช้ ให้ชีวิตของเขาสามารถ เป็นพรต่อคนมากมายเขาจะอยู่ในการทรงเรียกของพระเจ้า เขาจะไม่มองการงานของคนอื่น แต่เขาจะ มีเป้าหมายที่อยากจะให้การทรงเรียกที่พระเจ้าทรงเรียกเขานั้นสำเร็จ และเขาจะได้รับรางวัลมากมายในสวรรค์เขาจะได้รับบำเหน็จมากมาย และพระเจ้าจะทรงสนับสนุนเขาช่วยเหลือเขาเขาจะไม่ขัดสนและไม่ขาดแคลนสิ่งดีใดๆเลยเมื่อเขาปฏิบัติรับใช้พระเจ้าพระองค์จะอวยพรแก่ลูกหลานของเขา พระองค์จะให้เขามีเพียงพอ มีเงินที่จะไปเยี่ยมเยียนคนมีเงินที่จะ อวยพรคนและทำสิ่งดี เขาจะมีสุขภาพที่ดี เขาจะมีพระพรของอับราฮัม ขอพระเจ้าทรงอวยพรแก่บรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ ลูกหลานของเขา จะไม่เป็นคนยากจน แม้ในรุ่นบรรพบุรุษของเขาเคยยากจนมาก่อน แต่ลูกหลานของเขา จะไม่เป็นคนยากจนและลูกหลานของเขาจะเป็นคนที่มีหัวใจที่รักและยำเกรงพระเจ้า ลูกหลานของเขาจะติดตามพระเจ้า และลูกหลานของเขาจะปรนนิบัติรับใช้พระเจ้า ขอพระเจ้าทรงอวยพรแก่บรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ด้วย ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระเจ้า พระองค์แสนดี และข้าพระองค์อธิษฐาน ร่วมกันด้วยความเชื่อ ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน